สวัสดีครับ ถึงเวลาของ The Reviewer รีวิวอะไรก็ได้ที่มันเวอร์เวอร์เสาร์และอาทิตย์นะครับ ทางไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง เวลานี้เลย สาม สี่ ห้า สามทุ่มสี่สิบห้าไทยรัฐทีวีที่นี่ และผลการประเมินออกมาก็คือพูดเลย The Reviewer เฮ้ย ขอต้อนรับสู่รายการ The Review รีวิวอะไรก็ได้ที่มันเวอร์เวอร์ผมหนุ่ย พงศ์สุขครับ
อาจารย์สุภเดชครับผม
และ
จิโก้ทีพี่หลาม
โอ้ ยหน้าตึงเหมือนเดิมเลย สุภเดชเป็นไงบ้างเนี่ย
นอกจากหน้าตึงแล้วพุงยังตึงด้วย
ว้าย กลับมาอีกครั้งเพราะ All Dropping แหม Apple ทำขางใครค้าง ออก product อะไรมาเยอะแยะขนาดนี้
นี
ฉะนั้น่เรามาดูกันหน่อยว่าอะไรน่าซื้อหรือน่าเมิน
อ่า
เริ่มไปเลยที่ iPhone 17 Series กับ iPhone สิบเจ็ด ธรรมดา เริ่มต้นราคาที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย น่าซื้อหรือน่าเมิน น่าซื้อ เอ้า อย่าบอกนะ
อะไร
วันนี้ลูกค้าเข้าอ่ะ
ไม่ไม่ได้เข้า
Apple มาสั่งเราพูดป่ะเนี่ย
ไม่
เพราะอะไรซื้อ
เพราะว่าหน้าจอก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้ว Wi-Fi ก็เป็นตัวใหม่ ชิป เอ สิบเก้า ตัวใหม่ แรมก็เพิ่มขึ้น storage เริ่มต้นก็เป็น
โอ้
สองห้าหก มันจะไม่ซื้อได้ยังไง
โอ้ นั่นน่ะสิ
โอ้โห
พี่หลามล่ะ
ผมนี่ทำนายอนาคตไปข้างหน้าห้าปีหกปีเลย
นี่
iPhone สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับจะเป็นยอดรวมที่ขายตลอดกาลดีที่สุดของ
โอ้โห
Apple เลย
สุดยอด ส่วนผมนี่มาจาก สิบหก ธรรมดาด้านนี้
ฮะ ฮะ
หน้าตาเหมือนเดิม ผมยังจะอัพเลย
เพราะอะไร
เพราะว่าเลิกกักแล้วรักก่อนนะเตง เอาล่ะ เราไปต่อกันที่ iPhone Air กันบ้าง
ครับผม
อย่าเรียก iPhone สิบเจ็ด Air นะ iPhone Air นะ เริ่มต้นราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท น่าซื้อหรือน่าเมิน
น่า
น่า เมิน
ซื้อ
เอ้าทำไมซื้อล่ะ
อ้าวเพราะฉันรักเขา
เมินทำไม เมินทำไม
เมินฮะตอนแรกผมตั้งใจเลยว่าจะซื้อแอร์เลยแต่พอเปิดตัวมาเนี่ยนะฮะเล็งกล้องตัวเดียวแล้วก็นั่งคิดถึงชีวิตตัวเอง
เออ อ่า อ่า นี่
หนึ่งปีจากนี้ไปที่จะต้องใช้มัน
โอ้โห
โอ้โหกล้องเดียวไม่ไหวจริงๆ
ไม่ไหว
แอบคิดนะว่าแบบ
เออ
Apple คงจะมีปาฏิหาริย์
เออ
เขาคงจะบอกว่าถึงแม้เราจะมีกล้องเดียวแต่เราก็มีทั้ง ultra wide กล้องหลักและกล้อง tele ในตัวเดียวกัน
โอ้โห
ผลปรากฏมันทำไม่ได
ไม่ได้
้
มันมากล้องเดียวๆเลย
คือ คือเขาก็เปิดไส้ในให้ดูแล้วว่าฉันยัดทุกอย่างเอาไว้ตรงท่อนนี้หมดแล้ว
เสียใจ
เออ
ที่เหลือมันเป็นแบตเตอรี่ทั้งหมดฉันไม่ได้กักฉันทำได้เท่านี้จริงๆ
นี่
ข้างล่างเนี่ยนะเป็นแบตลงมาทั้งหมดเลยนะ
เออ เออ
เออ
แม้กระทั่งลำโพงก็ไม่ใส่ให้
นั่นนะสิ แล้วที่สำคัญคือถึงมันจะบางมันก็ต้องใส่เคสอยู่ดี
นั่นน่ะสิ
ลำ
เหมือนเถอะ
เออ
ลำโพงน่ะมีตัวเดียวมีใครฟังเพลงจากตรงนั้นหรือไงเราใส่หูฟังทั้งนั้น
นายจะบ่นอะไรเขานายจะซื้อไม่ใช่เหรอ
เออจะจะซื้อแหละ
ความรักนี่มันบังตาคนจริงๆ
ความรักมันบังตา
บังตา เดี๋ยวก็เอานิ้วจิ้มตาเลย มาต่อที่ iPhone สิบเจ็ด Pro ดีกว่าอ่า Pro รอบนี้ไม่อยากเรียกสั้นๆ iPhone สิบเจ็ด Production
เอ
โอ้โห
โอ้อยากจะเอาไปถ่ายหนังอ่ะ
อ
เอาเป็นว่าราคาเริ่มต้นที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ขยับต่อจาก iPhone Air สี่พันนั่นเอง
สี่พัน
โอ
น่าซื้อหรือน่าเมิน
้
น่า
น่า
ซื้อ
ซื้อ
เปิน
เอ้า
เอ้าทำไมเมินอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าความเปลี่ยนแปลงที่เทียบจากตัวเก่าเนี่ยที่เป็น สิบหก Pro ยังไม่มีเยอะมากพอ
อ๋
อ๋
อ่า
อ
อ
แต่ว่าสิ่งที่มันได้เพิ่มมามีแค่อะไรครับ
อ่า
มีแค่ตัว ซี พี ยู ที่เป็นตัว เอ สิบเก้า ตัวใหม่ซึ่งยอมรับนะว่าแรงจริง
อ่า
อ่
แรงจริง
อ่าแล้วก็ชิปโมเด็มตัวใหม่
า
ซี วัน เอ็กซ์ ซึ่งณเวลานี้เนี่ย ผมใช้คำว่ายังไม่มีการพิสูจน์ตัวเองแล้วกัน
อ่า
อ่าแต่อย่างไรก็ตามอย่างไรก็ตามนะฮะความแตกต่างที่มันไม่เยอะตรงนี้เนี่ยมันถูกเทไปยังพลังแห่งการสร้างวิดีโอคอนเทนต์ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนทำคอนเทนต์
นี่
เออ
คุณไม่น่าซื้อ สิบเจ็ด Pro หรอกเพราะ สิบเจ็ด
เออ
อ๋อ
มันยั่วยวนใจกว่าจริงๆ
ถูกต้อง
น่าส่วนผมเนี่ย
เออ
น่าซื้อด้วยความจำเป็น
อ่าทำไมล่ะ
อ้าว
เพราะเราอกหักมาจาก iPhone Air
เอาก็เลยมาจัดอีก สี่พัน
ใช่
แล้วผมก็มองว่าถ้าจะขยับ สี่พัน นะไปโปรไปเลยอย่าไปแอร์เลย
ฮะ นั่นน่ะ
เออ
เพราะยังไงไซส์นี้มันก็มันก็ใช้ได้อยู่ดี
สิ อ่ากล้องสามตัวเนี่ย
อืม
อ่า
เออ
โอ้ย
สุดยอดสามเตาเหมือนเดิมแหมแต่สีนี่สีจีวรไปหน่อยนะ
โอ้โหนี่พร้อมบวชเลย
เฮ้ย
เข้ากับวงการสงฆ์เราเลยทีเดียว iPhone สิบเจ็ด Pro Max ราคาเริ่มต้น
Pro Max
สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย และไปจบ แปดหมื่นเก้าร้อย จะน่าซื้อหรือน่าเมิน
น่า
น่า
มา
เมิน
เอา
เอา
กลับไปกลับมา
อะไรเนี่ย คือเป็น
น่าซื้อเพราะว่าผมเนี่ยได้ไปเปิดโปรข้ามเวลาเอาไว้ ผมก็เลยต้องใช้ตัวนี้ก็เลยต้องน่าซื้อไปแล้ว
เอ้ยมันเป็นสลับรุ่นไม่ได้เหรอโปรข้ามเวลา
ไม่ได้ก็กลัวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหลุดโปรแต่ว่าบอกไว้ก่อนก็คือสาเหตุสำคัญที่ผมซื้อ iPhone สิบเจ็ด Pro Max
อ่า
เพราะอะไร
สาเหตุเดียวเลยครับ
อ่า
เพราะสายตายาวครับมันมองจอเล็กมั้นมองไม่เห็นเลยซื้อโปรไม่ได้
โอ โอ้ อ่า
อาจารย์สุภเดชไม่รู้อะไรซะแล้ว
อ่า
มือถือทุกวันนี้เขาไม่มีจอใหญ่จอเล็กแล้วครับ
เออ
แล้วฮะ
อาจารย์สุภเดชฮะ
ฮะ
อ่า
เวลาคุณซื้อจอใหญ่มาคุณสายตายาวคุณก็ต้องยืดสุดแขน
ฮะ ใช่
ใช่
คุณถึงจะมองเห็นใช่ไหมฮะ
ใช่ ฮะ
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยจอใหญ่จอเล็กไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวว่าเขาให้มาเท่าไหร่นะ
อืม
คุณอยากได้จอใหญ่ๆไหม
อ่ะ
อืม
เออ
วิธีง่ายๆครับคุณก็ทำแบบนี้สินี่ไงโอ้โหใหญ่กว่าสตูอีกเนี่ย
โอ้ใหญ่ขึ้นเลย
แล้วมันมองเห็นไหมเล่าพ่อ
โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลย
จะบ้าเหรอ
แหมเอาเป็นว่านั่นแหละ
นี่ ถ้าคุณบอกว่าคุณสายตาไม่ดีนะแล้วคุณต้องไปซื้อ
อืม
iPhone Pro Max ที่แพงสุดเนี่ย
เออ
ซื้อแว่นเถอะถูกกว่าเยอะเลย
หมายถึงว่าที่ผมหน้าเมินกับ สิบเจ็ด Pro เนี่ยก็เพราะว่าราคาเขาอะเป็นเครื่องตัวเล็กมันอาจจะเหมาะกับคนที่แบกเล็กๆเท่านั้นแต่ว่าถ้าจ่ายระดับ
อ่า อ่า
สี่หมื่น กว่าแล้วเนี่ย
อ่า
เรากระโดดไปรุ่นใหญ่ให้ใจมัน
โอ้โห
เติมเต็มไปเลย
สุดไปเลย
ส่วนผมเนี่ยคนที่ใช้ สิบหก Pro Max มาตลอดหนึ่งปี
อ่า อ่า
ทนกระเป๋ากางเกงตุงอยู่อย่างนี้มาหนึ่งปีเต็มครับ
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหว
ถึงเวลาแล้วที่ผมจะประหยัดเงินลงแล้วก็ลดความตุงของกระเป๋ากางเกงลงโดยการใช้
อ่า
สิบเจ็ด Pro ก็พอ
นี่
นี่
ผ่านการประเมินกันเรียบร้อยกับ iPhone สิบเจ็ด Series พอไหมฮะไม่
ไม่
ไม่
พอ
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 All Dropping ค้างไกลค้างเปิดตัวทั้งมากมาย ฉะนั้นเราไปต่อกันเลยดีกว่า ไหนๆ The Review เวอร์กลับมาแล้ว เรามาประเมินกันต่อกับ AirPods Pro สาม นี่ในที่สุดรุ่น สาม ของ Pro ก็มาสักที ราคาเริ่มต้นที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท น่าซื้อหรือน่าเมิน
น่า
น่า เมิน
เออ
อ้าวทำไมเมินล่ะ
อ้าว
ผมเมินครับ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าการเวลาที่ Apple เนี่ยไม่ได้ออก AirPods Pro มาหลายปี
อ่า
อืม
นะฮะผมได้ออกไปเผชิญโชค
เออ
กับหูฟังยี่ห้ออื่นๆมาทั้งวงการแล้ว
โอ้ย
ผมค้นพบว่า Apple เนี่ยนาทีนี้นะ
อ่า อ่า
มาคุยเรื่อง noise cancelling นะ
อ่า
คนอื่นเขาเลิกฮิตแล้วครับ
อ่า
เขาทำ noise cancelling กันจนไม่ได้ยินอะไรจนใส่แล้วเหงาจนไม่ไหวอ่ะต้องเอา noise cancelling ออกอ่ะ
โอ้โห
มันวังเวงอ่ะ
อย่างนั้นเลย
เลยไม่จำเป็นแล้วครับทุกวันนี้นะครับเขาอยากได้หูฟังที่มันมีประโยชน์ต่อชีวิตมากกว่า
นี่ อ่า
noise cancelling เอาเสียงดีๆเอาระบบช่วยเหลือดีๆแต่ชอบชอบ
นี่ อ่า อ่า
AirPods Pro อย่างหนึ่ง
ยังไง
อ่ะ
คือมันแปลภาษาได้อันเนี้ยอันเนี้ยทีเด็ดอันเนี้ย
โอ้โหนี่สุดยอด
อ่า
ชอบนะฮะ
ผมก็จะซื้อเพราะเรื่องนี้เลยและที่สำคัญนี่ผมจำเป็น
ใช่ อะไรฮะ
ผมใช้ AirPods สาม
โอ้โห
ไม่โปร อยากจะมีโปรกับเขากับเลขสามบ้าง
นั่นไง
ต้องจัดไปอยู่มานานแล้วอันนี้ถึงเวลา
อันนี้อีกไม่นานก็แบตเสื่อมแล้ว
เออพูดถึงแบตเสื่อมก็คือที่มันน่าซื้อก็เพราะว่าคนที่ใช้ AirPods Pro Gen หนึ่ง เมื่อน่าจะประมาณ ห้า ปีก่อนเนี่ยน่าจะได้เวลาเปลี่ยนรุ่นเถอะได้โปรดนะฮะอย่าง
อยู่มาถึงป่านนี้ได้เห
อ่า
ผมอ่ะ
รอ
ผมเนี่ยก็คือตลับเนี่ยก็คืออ้าวตลับแบตเสื่อมอ่ะซื้อตลับใหม่สักพักหนึ่งอ้าวหูหูซ้ายเสื่อมอ่ะซื้อแต่หูซ้ายหูขวาเสื่อมซื้อหูขวา
อ่า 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 อ่า
เป็น AirPods หนึ่งที่วนมาสอง generation แล้ว
อ่า
เออ Pro หนึ่งเนี่ย
มันขายดีที่สุดในโลกกับยอดขายเรื่องนี้เพราะว่า
เออ
ฮะ
เวลาหายมันหายทีละข้าง
ใช่
เลย
เออ
และ
ต้องซื้อใหม่มาเติม
ว้า
แต่อย่างไรก็ตามสาเหตุหนึ่งที่ AirPods เป็นที่นิยมเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะฮะมันจะมีกลุ่มคนที่ใส่หูฟังค้างเอาไว้ตลอดเวลาทั้ง
อืม
เออ
วัน
อ่
เออ
กลุ่มนี้ใส่
า
AirPods Pro เพราะอะไรเพราะว่าข้อที่หนึ่งใส่สบายอยู่ได้ทั้งวัน
นี
อืม
ข้อสอง noise cancelling ที่บอกว่า
่
อืม
ปิดเสียงรบกวนได้เงียบเนี่ย
อืม
ความเจ๋งของเขาคือมันสลับระหว่าง noise cancelling กับ transparent mode ได้อย่างรวดเร็ว
นี
นี่โอ้โหล้ำลึกมาก
่ ทานสเปแลนบดปลูก
ทำให้
ทานสักแลนเบอร์
ถ่ายปลูกถ่ายไตเหรอฮะ
transparent mode
อ๋อเหรอ
ดังนั้นก็คือทำให้
นั่นทานสเปนเออไม่แก้เลย
เวลาที่คุณต้องการความเงียบคุณเปลี่ยนโหมดปุ๊บคุณได้เงียบเวลาที่มีใครอยากคุยกับคุณ
อ่า
เราพูดออกมาปั๊บนะ
อ่า
มันจะ auto แล้วก็เปลี่ยนโหมดให้อัตโนมัติให้เป็น
นี่
transparent mode ทำให้เวลาคุยสนทนาเราไม่จำเป็นต้องกดต้องอะไรเลยก็คุยได้เลย
ความสามารถนี้จริงแล้วมีอยู่บน AirPods Max Pro Max เนี่ยมันมี
คุณมีแม็กด้วยเหรอ
ผมมี
AirPods Max
เฮ้ย
แล้วเวลาเดินทางขึ้นเครื่อง
อ่า
เป็นไงเป็นไง
บินผมใส่ปุ๊บเงียบปั๊บหลับสบายเลยแต่
เออ
ผมว่าคุณไม่ได้หลับเพราะความเงียบ
ทำไมล่ะ
คุณหลับเพราะว่ามันหนัก
เออ
มันกดสมองคุณจนคุณหลับเอง
โอ้โห ความหนักของมันเนี่ยนะตื่นมาเนี่ยหูชาเลย มันมันจะหนักขนาดนี้
คอเคอเป็นไงคอเคอเคสหมดแล้ว
คอเคล็ดเลยทีเดียว
เออ
มาต่อกันที่สายนาฬิกากันมันดีกว่านี่สวิตเซอร์แลนด์หนาวแน่
โอ้โห
Apple Watch Series สิบเอ็ด ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท น่าซื้อหรือน่าเมิน
น่า
น่า
เมิ
ซื้อ
น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
ใครเมินใครซื้อบ้างเนี่ย
ผมซื้อ
คุณซื้อ
เออ
ให้เหตุผลกันเนี่ย
อ่ะแน่นอนก็คือสำหรับคนที่อยากจะเข้าวงการ Apple Watch เป็นครั้งแรกนะครับผม ตัวเนี้ยได้ทั้งตัวชิปใหม่ ได้ทั้งตัวโมเด็ม ห้าจี ตัวใหม่ที่ประหยัดพลังงานมากขึ้นกว่าเดิม
นี่
อ่า
อ่ามีเซ็นเซอร์วัดหัวใจ สอง ตัว
ฮะ
นี่
และมีความสามารถในการ track เรื่องของเอ่อ sleep apnea ก็คือตัวเวลานอนแล้วกรนน่ะ
อ่า อ่
อืม
อันนี้ก็มีเพิ่มมาแล้วนะ
า
ฮะ
นี่นี่
และมีความเป็นไปได้ที่จะวัดพวก hypertension หรือวัดพวกค่าความดันโลหิต
มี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 เขาบอกไว้
อืม เออเออ
เซ็นเซอร์นะมี แต่ว่าต้องรอ เอฟ เอ เอ ประกาศไง
เออ
แต่ดีนะ
อ่า
คือ Apple เนี่ยไม่เหมือนเจ้าอื่น เจ้าอื่นเนี่ยทำตัวเป็นเครื่องวัดความดันโลหิตเลย
อ่า อ่าถูก
แต่ Apple บอกว่าฟีเจอร์นี้จะแค่บอกว่า possible hypertension
อ่
ใช่
คือมีโอกาสที่คุณจะความดันสูงหรือต่ำ
า อ่า
อืม
เพราะว่าไม่ไม่ทำตัวเป็นเครื่องมือแพทย์
เออ
ถ้าถ้าเกิดว่าจะวัดความดันได้จริงต้องเหมือนหัวเว่ย Watch ดี ทู
โอ้โหนั่นเป็นแบบ
อืม
อันนั้นมันจะบวมขึ้นมาเลย
บวม
ถุงลมโป่งพองขึ้นมาเลย
<laughs> อันนั้นมัน hardcore ไปหน่อย
อันนั้นถึงวัดได้อ่าถึง
อ่า
อ่าฮะดังนั้นผมคิดว่าเนี่ยมันได้ทั้งฟีเจอร์ย้อนหลังที่เคยมีมาทั้งหมด
วัดได้
นี่
อ่า
แล้วก็ได้ฟีเจอร์ใหม่เข้ามาในราคาเท่าเดิม จะบอกว่าโมเด็มใหม่เนี่ยมันลุ้นกันว่าทำให้นาฬิการอดไปทั้งวันไหม เพราะ
นะ
นี่
ว่ามันรองรับ ห้าจี แล้ว
จะซื้อแล้วยังต้องมาลุ้นอีก
ใช่ส่วนผมหน้า
เออ
ออดิ
เมินเพราะอะไรรู้ไหม
เออ
รอคอยการอัปเกรดเปลี่ยนแปลงของ Apple Watch มานานหลายปี
อืม
เออ
เชื่อไหมอ่ะผมถามคุณ
อืม อืม
Apple Watch เนี่ย
อืม
ไม่ได้ดีไซน์ใหม่เนี่ยมานานแค่ไหนละ
จน โอ้โหก็ตั้งแต่น่าจะแรกๆเลยล่ะ
ตั้งแต่มันเกิดอ่ะ
ตั้งแต่มันมามันไม่เคยเปลี่ยนมันมีแค่ว่าจอใหญ่ขึ้นจากการที่มันกว้างขึ้นจาก
เออ
อ่า
การแสดงผล
ใช่ body มันเท่าเดิม
เออ
เหมือนเดิม
แล้วก็เอา bezel ให้เล็กลงเล็กลงเล็กลงปีละศูนย์จุดหนึ่ง
แค่นั้น
มิลอะไรเงี้ยผมรอคอยมานานจนกระทั่งมันมาถึงรุ่น
โอ้ ไม่ไหว
สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะ
อ่า
อ่ะ
ผมก็เลยบอกว่างั้นเราไม่รอแล้วเราไปใช้อย่างอื่นดีกว่า
ส่วนผมเมินเพราะอะไรแหมจะมาบอกว่าใส่นอนแล้วดี
อืม
sleep แอปหนง apnea เรื่องอะไรต่างๆเราเคยหลับได้เพราะการใส่
อ่า
Apple Watch ไหมฮะ
ก็มีคนที่เขา
มัน
ทำไมอ่ะ
หลับได้อยู่มีคนที่หลับได้อยู่
มันเป็น มันเป็นนาฬิกาที่ไม่ได้บางไม่ได้เบานะฮะ
อ๋อมันรำคาญมือ
เออ
รำคาญพลิกตัวผู้ตื่นเลย ฉะนั้นต้องไปหา
ไหวนะเนี่ย
ของที่มันบางจริงๆ
เอ
เออ
อ
Watch Fit สี่ผมบอกเลย Watch Fit สามก็ได้ราคา
นี่
สองพัน กว่าบาทไม่ต้องไปเสียหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยได้ใส่นอนอ่ะ
ใช่ และ Apple Watch นะบอกว่าเรา
อืม
อืม
ขยายแบตจนคุณสามารถใช้ได้เต็มยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว
อืม อ่า
แล้ววันต่อไปล่ะให้กูทำอะไร
<laughs> แล้วให้ให้ใส่นอนด้วยแล้วตื่นมาจะให้ใช้ต่อ
นั่นน่ะสิ เออจะนอนก็ให้วัดการนอนแล้วบอกได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเต็มแล้วเช้ามาไปยังไงต่อล่ะพ่อ
อ่า ไปหัวเว่ยเลยชาร์จทีหนึ่งไปยี่สิบเอ็ดวัน
ว้า
โอ้โหชาร์จลืมเลย
ไม่คิดจะเปิดหน้าจอกันหรือ
แจ๋วเลย
โอ้
ไง
สุดยอดจริงไปต่อกันที่ Apple Watch เอส อี นะ เอส อี สามเลยนะ
อ่
อ่า
อ่า
า
อันนี้ราคาเยาเริ่มต้นที่ แปดพันห้าร้อย บาท
นี่
น่าซื้อหรือน่าเมิน
น่า
น่า ซื้อ
เอออืม
อ่าเอ้าเอกฉันท์เลย
น่าซื้อเพราะว่า
น่าซื้อ
Apple Watch เอส สาม ตัวนี้นะครับอัปเกรดใส่นู่นใส่นี่ใส่ชิป เอส สิบ เข้ามาทำนู่นทำนี่จนกระทั่งผมว่ามันไม่ได้ต่างจากไอ้
เออ
Apple Watch Series สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเลยใช่เลย
แล้ว
อืม
นะฮะเหลือแค่บางความสามารถบางอันที่เขาดึงมานิดนึงเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวราคาไม่เท่ากัน
ใช่เลย เอา cellular ออก
เออ
แค่นั้นเลย
ไม่มีไม่มี eSIM
อ่า
ใช่
ผมจะซื้อให้ลูก
ฮะ
เพราะว่าเข้าสู่วัยต้องมีนาฬิกาแล้วอ่าเอาแบบนี้ดี
อ่ะ
อ๋อ
กว่านี่
ดังนั้นก็คือถ้าสมมุติว่าผู้ปกครองที่อยากจะแบบพาอะไรนะ บุตรหลานเนี่ยเข้าวงการสปอร์ต หรือว่าเข้านาฬิกาที่
อ่า
track สุขภาพเนี่ย
ฮะ
อ่า
ก็เริ่มต้นที่ตัวนี้ราคาไม่แพงถ้าคุ
อ่า
เออ
ณใช้ Apple Ecosystem อยู่แล้วนะครับ
อ่
อ่า
ต้องบอกไว้ก่อนว่า
า
Apple Watch จะต้องมี iPhone นะครับ
อ่า แต่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ iPhone ลูกนะ ถ้ายัง
ฮะ
อืม
ไม่ให้โทรศัพท์ลูกไม่เป็นไร
เอา iPhone พ่อก็ได้
iPhone พ่อแม่นี่แหละ ก็คือเซตให้มัน
เออ
อ่า
เป็นเซตให้ลูกได้
อ่ะ
นี่
คุณอาจจะไม่รู้เรื่องนี้เพราะคุณไม่เคยมีลูก คุณมีแต่หมา
ชอบชอบ
เออ
ผมเซตบ่อยเลยเซตให้ลูก
ผมชอบคำสุภเดชพูดเมื่อกี้นี้
คือ
นั่นคือ
สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่จะพาลูกหลานเข้าตอนแรกนึกว่าเข้าวงการพาลูกหลานเข้าสมาร์ทโฟนสมาร์ทวอทผมเข้าไปยังไงวะสมาร์ทวอท
เออ คือพี่หลามไม่ได้
เข้าวงการสมาร์ทวอท
พาลูกหลานเข้าวงการบันเทิง
ว้า
ว้าย
อ่ะไปต่อกันที่ Apple Watch Ultra สามสุดท้ายยัง
อ่า
สุดท้ายแล้วของ Apple Watch นะ
สุดท้ายแล้วนะหมดแล้วนะ
เออ
หูขาใครค้างเลยวันนี้
อ่า
ประเมินกันจนเมื่อยเลยทีเดียว เริ่มต้น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
อืม
นี่ถูกลงกว่าเดิมนะ
ฮะ
จริงกู
เดิมเปิดตัว สามหมื่น
สามหมื่นกว่าด่ะ
นิด ๆนะ
ใช่ใช่
เออ
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย น่าซื้อหรือน่าเมินน่า
น่า เมิน
ใส่ Apple Watch Ultra สอง อยู่ เพิ่มตึ๊ดๆขึ้นมาจาก Ultra หนึ่ง ไม่เห็นมันดีเท่าไหร่เลย และ สาม ก็สเปคนิดเดียวเองอะ
ไอตัวสามนี่นะเหมือนตัวเดิมเป๊ะทุกอย่างแค่ชิป
เออ
เอส สิบ ที่คุณไม่ได้ใส่มาเมื่อปีที่แล้วอ่ะ
เออ
เหมือนนึกได้เฮ้ยใส่ให้มันหน่อย
เออ
แล้วตั้งชื่อเป็นสาม
เออ
โห
ลืมของปีที่แล้วมาใช้ปีนี้
ขนาด ขนาดใส่เอา
น่าไม่อาย
ใส่ Ultra หนึ่งอยู่อะ
ฮะ
เออ
ยังไม่ค่อยรู้สึกว่าจำเป็นจะต้องไป Ultra สามเลย
ใช
เพราะ
่
อ่า
ว่าความเปลี่ยนแปลงบนหน้าจอเพิ่มที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยถามว่าดีไหมคงดีสำหรับบางคนที่วิ่ง
อืม
trail หรือคนที่แบบว่าไปขึ้นเขา
อ่า
มันมันคงต้องใช้นั่นแหละ
ฮะ
แต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่เหมาะสำหรับคนทั่วไป
อ่า อ่า
ดำน้ำที่ได้ลึกกว่าเดิมก็อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับคนทั่วไป
อ่า อ่า
นี่
นะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณซื้อมาแบบว่าต้องการจะเป็นแบบสมาร์ทวอททั่วๆไปเนี่ย
อืม
Ultra เนี่ยมันผมคิดว่ามัน
อืม
over over spec ไป ส่วนคนที่ซื้อ
อ่า
Ultra หนึ่งอยู่แล้ว Ultra สองอยู่แล้วเนี่ย
อ่า อ่า
ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างเลย
อ่
อ
อ
าแล้
่า
่า
วดาวเทียมเมื่อไหร่ใช้ได้เนี่ย
ดาวเทียมเหรอ
เออ
ฮะ
ที่บ้านผมใช้ได้อยู่เลยเนี่ย จี พี เอส เนี่ย
อ่า
<laughs> แต่ว่าอันนี้ไอตัว
อ่า
เอส โอ เอส เนี่ยต้อง
ฮะ
เออ
บอกว่ามันมีเรื่องของประเทศที่มัน
มีข้อดี
support อยู่
อ่
ใช่
มันก็เลยยังใช้ไม่ได้นะ
า
แล้ว
ครับ
หมุนลูกโลกมานะ
เออ
เออ
ประเทศที่ support satellite ตอนนี้นะ
อ่ะ
มีอยู่ขยุ่มเดียวอ่ะ
อ่า อ่า
ใช่
โหน้อยมาก
และประกันที่ว่าก็คือสองปีนะฉะนั้นเลยสองปีไปแล้วต่อประกันไม่ได้ด้วย
เผลอๆต้องจ่ายตังค์เพิ่มด้วยราย
มันต้อง
ยังไม่
เดือน
มันต้องจ่ายอยู่แล้ว
ไม่รู้จ่ายยังไงไงเพราะรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองมันขาดไปแล้วนะมันก็
เออ นั่น
เออ
ยังไม่รู้จะจ่ายยังไงนะ
น่ะสิ
เออ
อ่าแต่ทั้งนี้ใครดำน้ำนี่เขาดำน้ำได้สี่สิบเมตร
โอ้โห
อืม
ชีวิตจริงพวกเราเวลาดำน้ำหกเมตรก็ปวดหูแล้วฮะ
ฮะผมตายตั้งแต่สามเมตรแรกแล้ว
อ่าฮะ
ว้าย
ผมดำอยู่ในอ่างอาบน้ำที่บ้านเนี่ยแหละ
โอ้โห
โอ้
อ่ะว่ากันไปเอาเป็นว่านี่การกลับมาของ The Review เฉพาะกิจนะครับเฉพาะนี่เลย All Dropping เพราะว่าออก product กันเยอะเหลือเกินจนค้างใกล้ค้างหลายคนก็ค้างคาใจตัดสินใจไม่ได้เรามาตัดสินใจให้แล้วนะครับเราลงคลิปนี้วันที่สิบแปดนะครับและวันที่สิบเก้านี่พอของออกมาเดี๋ยวเรามีไลฟ์แกะกล่องกันด้วยน่าสนุกเลยทีเดียวและนี่คือการกลับมาของ The Review รีวิวอะไรก็ได้ที่มัน ไปก่อนนะ ราคามันเท่าไหร่
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
เออใช่เดี๋ยว น่าซื้อหรือน่าเมินสุภเดชนี่ก็ไอไม่เลิกนะ
ไม่เอาทั้งหมดใช่ไหม
เป็นไซนัสอยู่
i Award ครับเขาเขาได้รับ
คุณก็ยัง
i Award ไงเขาเป็นเจ้าของ
นี่ ผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ยกูยังไออยู่
เป็นไซนัสอันนี้มันกลับมากำเริบจริงอันนี้มันหยุดไม่ได้จริงวะ
ผมว่ามันไม่เคยหยุดลงเลยล่ะมันกำเริบมาโดยตลอด